โฮลีเทศกาลสาดสีที่อินเดีย ในที่สุดนั้นก็ได้มาแล้วนะคะ ทริปนี้เรียกว่าจองข้ามปีเลย เพราะว่าอยากจะมามาก แต่งให้ถึงให้ปังให้คนอินเดียตะลึงคือตัวฉันเองก็ตะลึงเหมือนกันว่าเฮ้ยขนชุดมาขนาดนี้เลย เทศกาลโฮลีหรือว่างานสาดสีที่อินเดียนะคะ ง่ายๆเลยจะคล้ายๆกับสงกรานต์บ้านเราค่ะ แต่เปลี่ยนจากการสาดน้ำเป็นสาดผงสี แต่ advance มากในยุคปัจจุบันคือนอกจากสาดผงสีแล้วเขามีเครื่องพ่นสีพ่นควันเลยแกแต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เหมือนงานสงกรานต์บ้านเราเลย คือเนียนๆหลอกปะแป้งกันหรือว่าจะเน้นแบบสาดแรงๆแบบนี้ก็ได้
ตอนแรกๆนะก็งงๆนะเพราะว่าเฮ้ยมันมันสาดฝุ่นๆ
แต่พออยู่ในงานไปสักพักมันก็ร่วมม้วนจอยนะเธอเนี่ยพี่กายคือจอยมาก
แล้วก็ชอบจุดกันมากแกคือพุคงพุควันเนี่ยคือมาให้ท่วม
แล้วคนอินเดียชอบเต้นมากฉันเชื่อแล้ว เต้นจนหมดลมหายใจก็ไม่ยอมหยุด ถึงขั้นให้นั่งบนกองแล้วเต้นอ่ะ คือเขาชอบเต้นกันจริงๆ
แต่เนี่ยก็เพิ่งรู้นะว่าไม่มีใครแต่งตัวเลย คือทุกคนใส่แค่แบบเนี่ยเสื้อกางเกง มีฉันแต่งเวอร์อยู่คนเดียวทางประเทศ แล้วเขาก็มีเล่นน้ำด้วยแก แล้วนึกภาพไอ้ผงสีเจอน้ำก็คือละลายเละกันไปหมด
ประทับใจมาก คือคนอินเดีย nice มาก
โฮลีก็จะเป็นเหมือนวันหยุดของคนอินเดียเลยนะคะ ทุกคนก็ออกมาเฉลิมฉลองกัน
แต่ตัวฉันตอนเนี้ยคือเครียดว่ามันจะล้างออกไหมเพราะเนี้ยโดนน้ำเยอะมากแต่สีติดสุด
ชุดเชิ้ตเครื่องประดับที่สั่งตัดมาพูดได้คำเดียวว่าต้องทิ้งนะคะ และนี่ในดวงตาของเธอ
สนุกมาก
คำถามเดียวเลยนะ แกคิดว่าฉันจะล้างออกไหม